รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยเกล็ดเรือใบ ตราเรือใบไข่มุก พืชผลโตทันใจ ใช้ปุ๋ยเรือใบไข่มุก
นุชที
อ้าวพี่หน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว้ายสวัสดีสวัสดีสวัสดี โอ้ยเชิญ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 โอ้ยนี่รอพี่นานไหมเนี่ยพี่สั่งตัดไว้เนี่ย
นิดหน่อย
นิดหน่อยโอ้พี่ก็มีของมาฝากไม่ได้เจอน้องต้องโอ้ยเกือบ 6-7 ปี
โอ้พี่
นี่ มีเสื้อยีนมาฝากด้วยมอบให้น้องทีแล้วก็น้องนุชนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วขออนุญาตสวัสดีผู้ชมด้วยพี่ต้องแนะนำตัวก่อนท่านผู้ชมค่ะนี่เลยพงสุธีผู้ทองสวัสดีก่อน
อ๋อ
และน้องคณิชาผู้ทอง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นี่เลยค่ะคือที่มาของ
ทีคณิชาเลสค่ะ
น้องทีและน้องคณิชานี่บอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นที่จะมาพัฒนามาเปลี่ยนอาชีพในการปลูกหน้าวัวเนี่ยจริงๆครอบครัวผู้ทองนี่เหมือนทำกันมาเป็น10 ปีใช่ไหมที
ใช่
20 ปีเลยครับ
ใช่
สิ่งที่พี่ต้องทึ่งและพี่โทรมาแล้วน้องทั้งสองยังทำอยู่ก็คือว่า20 ปีเธอก็ยังยึดมั่นกับการผลิตหน้าวัวตัดดอก และมันไม่ได้หยุดแค่ตัดดอก มันกลายเป็นว่าทำต้นก็ทำ
ใช่ค่ะ
นะทำพันธุ์พัฒนาพันธุ์ก็ทำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ทีซุ่มทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่เรื่องพัฒนาพันธุ์อ่ะ
เริ่มปลูกหน้างัวมา2-3 ปีก็รู้สึกว่า อยากจะมีพันธุ์เป็นของตัวเองอ่ะก็เลยเสาะหาสายพันธุ์มาสะสมแล้วก็ ลองผิดลองถูกในการผสมพันธุ์นะครับด้วยตัวเองเลย จากตำรามั่งจากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งวิธีการก็คือเมื่อมีแม่พันธุ์เยอะๆก็มาผสมเกสร
ใช่ใช่
แล้วพอได้เมล็ดมาก็เอาไปเพาะ
ใช่ครับ
เพาะเสร็จก็เอาไปทดสอบ
เอาไปทดสอบ
ก็ไปปลูกเลี้ยงเพื่อให้เห็นว่าดอกมันเป็นยังไงแล้วก็ไปลองตลาดว่าแม่ค้าชอบไหมพอ
ใช่
ค่ะ
แม่ค้าชอบเราก็ไปปั่นเนื้อเยื่อ
ค่ะค่ะ
พอปั่นเนื้อเยื่อพอได้จำนวนที่เราต้องการเราก็ปลูกตัดดอก
ค่ะต้นนั้นที่ถือว่าเป็นผลงานที่เป็นที่รู้จักของสวนธีคณิชาเป็นหน้าวัวตัดดอกที่เราเรียกชื่อว่า
ที่คือที่ชาเลสครับ
ทีคณิชาเรส
ครับผม
หน้าวัวพันธุ์ธีคณิชาสิ่งที่ค้นพบในคุณสมบัติของเขา
การเติบโตของเขาเนี่ยมันทนต่อโรคมากเลยครับแล้วก็ เขาให้ก้านดอกที่ยาวแล้วสีสันเนี่ยเขาจะเป็นแดงอมชมพูครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วจุดเด่นของเขาก็คือเขาจะมีจะงอยหางเนี่ยที่สวยมากเลยครับ
เหมือนหางกระเบนเลยนะนี่คือจุดเด่นเลย
ใช่เป็นจุดเด่นเลยครับเป็น
หาง
signature ของเขา
signature ของทีคณิชาเลย
เป็น signature ใช่ใช่ครับผม
เธอดูดีเพราะมีหาง
เหรอ
ประมาณนั้นเลย
เธอดูดีว่ามีหาง
<laughs> ประมาณนั้นเลยครับผม
นะคะ
ค่ะ
การเดินหน้าในการทำหน้าวัวตัดดอกเป็นการค้าเป็นอาชีพของน้องทั้งสองเนี่ยมันหยุดพัฒนาผสมพันธุ์ไหม
ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ
ค่ะ
ยังมีสายพันธุ์ที่ คัดเสร็จแล้วว่าเก็บสะสมเอาไว้แต่ว่าไม่ได้เอาออกมา
ยังไม่ใช่เฟสที่จะโชว์ตัวเปิดตัว
ยังไม่ได้ออกมา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
หมายความว่าวันนี้ทีก็ยัง
ยังมีอยู่
พัฒนาพันธุ์อยู่
ยังทำอยู่ครับยังทำอยู่ทุกวันนี้
ค่ะก็คือว่าเราไม่อยากหยุดอยู่กับที่
ใช่ใช่
แต่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ต้องแบบปล่อยโชว์ของตลอดแบบต่อเนื่องไม่ได้การตลาดไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยอยู่ได้10 ปีอะครับ
ค่ะแต่พี่เป็นงงกับการตลาดของหน้าวัวตอนนี้เพราะว่าพี่ไปถามกับพวกเขาเรียกว่ามืออาชีพที่เป็นยุคบุกเบิกของการทำผลิตหน้าวัวเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยสถานการณ์ของคนเนี่ยแต่ละสวนนี่ก็ถอดใจกัน
ครับ
บอกว่าคนใช้งานน้อยลง คนไม่ค่อยเอาไปใช้จัดงาน
อือฮึ
วันนี้เรายังคงมีขาที่ซื้อเราประจำอยู่ไหม
โอ้ยพี่หน่อยเรื่องดอกนี่หนูไม่เคยมีปัญหาเลยนะเพราะว่านานมาแล้วที่ว่าหน้าวัวไม่พอเพราะว่าตอนนี้ยิ่งมีโควิดคนหยุดทำหน้าวัวเนี่ยก็จะขาดตลาดตอนนี้ตลาดจะต้องการก็คือขาวกับเขียวเป็นหลัก
ค่ะเขียวมันมีชื่อว่า
เขียวลำปางค่ะหรือว่าเขียวห้างฉัตรค่ะ
ค่ะ
เขาเรียกได้2อันนะคะ
อ๋อค่ะดอกสีเขียวเลยเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้ดอกใหญ่แล้วก็ ตลาดต้องการแล้วแถมยังหน่อเยอะค่ะพี่พันธุ์นี้หน่อมาก
นั่นสิเห็นไหมที่ขึ้นมาอีก โอ้โห
สามารถขยายพันธุ์ได้ง่าย
เหรอคะ
มีลูกค้าจากทางอินเดียเขามาเขาเห็นเขาบอก Green Apple เขาตั้งชื่อให้
เขาตั้งชื่อว่า Green Apple
แต่มันเป็นไม้ไทยนะคะ ตอนนี้คือแองเจิลนะคะแองเจิลนี่เป็นพันธุ์สีขาวด้วยคุณสมบัติของเขาคือดอกใหญ่
คะเป็นไงจ๊ะ
ก้านยาวความคงทนของดอกตัดแล้วอยู่ได้7วันดอกรุ่นแรกปกติแล้วสำหรับแองเจิลนะคะปลูกได้ประมาณ8เดือนถึง12เดือนก็เริ่มมีดอกแรกแต่ดอกที่สมบูรณ์น่าจะอายุ1ปีค่ะถึงจะเริ่มที่ได้ไซส์ตามที่ตลาดต้องการนะคะทางเราไม่ได้ขายเฉพาะดอกอย่างเดียวเราขายต้นด้วยถ้าเกิดมีลูกค้า pre-order มาบอกอยากได้แบบต้นเราสามารถยกทั้งกระถางขายได้เลยค่ะ
แดงบัญชายังทำอยู่ไหม
แดงบัญชาก็ยังมีค่ะเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่ไม่ตายง่าย
แดงบัญชา
แต่ตอนนี้ตลาดที่เดินมากที่สุดคือขาวกับเขียวถูกไหม
ใช่ค่ะขาวก็เขียวค่ะ
อ่า
อันนี้ยังส่งปากคลองตลาดอยู่
ใช่ค่ะมีแม่ค้าประจำค่ะ
ตอนที่เราโทรศัพท์กันน่ะทีก็บอกพี่ว่าโอ้ยดีครับพี่หน่อยตอนนี้นะไม่น่าเชื่อเลยคนพม่านะครับเขาก็มาออเดอร์เรานะ
คือเขาเข้ามาทางออนไลน์อะครับสั่งมาเป็นล็อต
ค่ะ
แล้วก็โอนเงินมาล่วงหน้าก่อนเลยนะพม่าเนี่ยครับ
โอ้ เขาซื้อดอกหรือเขาซื้อต้นพันธุ์
ใช่ เขาซื้อต้นติดดอก
ต้นพันธุ์ นี่อย่างเงี้ยเขาชอบเลยเหรอครับ
เพราะ
อืม
ไซส์นี้เลย
เขา ชอบหน้าวัวดอกใหญ่เขาไม่ชอบหน้าวัวดอกเล็ก
อืม อืมอืม
เขาก็เลยถูกใจเลยโดยเฉพาะธีคณิชาเลส ไปถูกใจฝั่งเขามากเลย
อ๋อ อย่างหนึ่งที่พี่จะต้องมาเขาเรียกว่าอัปเดตข้อมูลให้คนเห็นว่าความเป็นมืออาชีพในการผลิตหน้าวัวตัดดอกเป็นการค้าของธีคณิชชาเนี่ยนอกเหนือจากทำตลาดตัดดอกแล้วอ่ะ พี่เนี่ยแอบส่องไปเรียบร้อยแล้วก่อนที่พี่จะเจอเธอเนี่ยที่เธออยู่ด้านในเนี่ยพี่ก็เห็นว่ามันมีต้นที่มันเป็นเหมือนกับว่า เพิ่งออกขวดหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนต้นเนื้อเยื่อเหมือนอะไรพวกเนี้ยนั่นคือแผนการทำอะไรของเธอ
คือเราทำทั้งต้นแล้วก็ทำทั้งดอกเพราะว่าพอทำดอกแล้วมีลูกค้าที่เขาอยากจะปลูกตัดดอกเหมือนเราเขาอยากได้ต้น
อืมอืมอืม
ตอนแรกเราก็ทำเพื่อเราจะทำเองคือเราจะขยายของเราเองแต่ว่ามีคนมาแบ่งเราก็ใจดีเนาะ
อืม แบ่งขายต้องบอกว่ายอมแบ่งขายค่ะแต่อีฉันเป็นคนไปส่งทำเนื้อเยื่อค่ะ
แบ่งขาย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วพันธุ์ที่ทำเนื้อเยื่อส่วนใหญ่นาทีนี้ที่มีจำนวนต้นอ่อนแบบพร้อมแบ่งขายคือพันธุ์
สีขาวกับสีเขียวลำปางค่ะ
พี่ได้เห็นพันธุ์ที่น้องอ่ะทำตลาดอยู่ในปัจจุบันแล้วแต่พี่ก็ต้องแอบมาส่องแทนว่าไอ้พันธุ์อื่นๆที่น้องบอกว่าน้องไม่ได้หยุดพัฒนาเนี่ยมันมีไหม
เนี่ยครับพี่หน่อย
อ๋อกลุ่มเนี้ยเหรอโต๊ะเนี้ยเหรอ
ครับผม เนี่ย
หุยสีสวยว่ะ
เขาจะเป็นเส้น
เฮ้ยเฮ้ยยังกับของพันธุ์ฮอลแลนด์เลยนะ
ๆใช่ใช่
พันธุ์อินเตอร์มากเลยอ่ะ
อันนี้คือว่าเป็นลูกไม้ที่ผสม
ลูกไม้ ฝักเดียวกันหมดฝักเดียวกันไหมไม่ใช่
คนละฝักกัน
คนละฝักแต่คัดแล้ว
แต่
แต่คัดแล้วคัดแล้ว
คัดมาแล้วว่าสีสวย
อย่างเนี้ยอย่างสีเขียวเนี่ยผมก็ลองดูอยู่เหมือนกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่ที่เล็งไว้เลยก็คือตัวนี้ครับ
แต่เท่านั้นไม่พอไอ้ที่ไปซื้อเข้ามาแล้วมาทดสอบมันมีไหม
สีนี้ก็
อ๋ออันนี้ซื้อมา
ครับ ครับผม
มาทดสอบการปลูกด้วย
ทดสอบการปลูกว่าเขาแข็งแรงไหมอัน
ถ้ามันดีก็ทำการค้าได้
ใช่ใช่
แยกขยายได้
ครับผม
สีมันจะเป็นแบบแบล็ค
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะ จริงๆฟอร์มเขายังไม่ต้นเขายังเล็กเขายังไม่เต็มฟอร์มนะฮะ
ไม่เต็มฟอร์ม เหรอแล้วนี่
ต้นใหญ่เขาจะฟอร์มแบบสวยมากเลย
เหรอ
ครับ
นี่พันนอกว่ะ
อันนี้พันนอก
พี่อยากเห็นดูว่าไอ้ตรงเนอร์เซอรี่ที่เธอเอาไม้หน้าวัวที่ไปส่งทำเนื้อเยื่อที่เห็นอยู่นั่นใช่ไหม
ใช่อันนี้ครับ
นี่คือล้วนแล้วแต่เป็นหน้าวัวที่ออกขวดแล้ว
ออกขวดแล้ว
นี่คือ หน้าวัวพันธุ์ที่ทางสวนธีคณิชชา เพิ่งออกขวดได้ประมาณ
ประมาณ6-7 เดือน
6-7 เดือนนะคะกว่าเราจะพร้อมขายนี่ต้องเลี้ยงไปอีกนานแค่ไหน
ครับผม ก็ประมาณสัก10 เดือนก็เริ่มขายได้แล้ว10 เดือนถึง12 เดือน
เหรอคะ
ถ้าจะให้สมบูรณ์จริงๆอะ15 เดือน
15 เดือน
เนี่ยผมจะปล่อยไซส์นี้เลย
อ๋อนี่คือไซส์ที่
เนี่ย 15 เดือนประมาณ15 เดือน
ต้นไม้ดีมีคุณภาพรากต้องเดินดีแข็งแรง เมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าเป็นการตั้งบนเคาน์เตอร์ปกตินะคะ แต่พอมาตรงจุดนี้เดี๋ยวถามทีทำไมตรงโซนนี้ทีต้องเอาไม้กระถางที่เพิ่งกำลังเติบโตอยู่เนี่ยมาวางตรงแบบโอ้โหริมคลอง
อาศัยความชื้นของน้ำเนี่ยระเหยขึ้นมาแล้วทำให้ต้นหน้างวนเนี่ยเติบโตได้ดี
อ๋อมันเป็นเทคนิคค่ะท่านผู้ชม
ครับผม ใช่คืออันนี้เป็นของเหมือนของแถมนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจขุดร่องน้ำมันเป็นสวนเก่า
ของแถม
เราก็เลยประยุกต์ตรงนี้เข้ามาทำให้การเติบโตหน้างวนดีขึ้นโดยการใช้ไอระเหยของน้ำ
ค่ะ
ครับเป็นของแถมของธรรมชาติ
บังเอิญเนี่ยบังเอิญป่ะ
บังเอิญจริงๆครับบังเอิญ
บังเอิญแต่ตอนนี้สังเกตได้
ใช่ใช่
นะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์คือมันโตเร็ว
มันโตเร็วเพราะว่าอาศัยความชื้นจากความเย็นจากน้ำขึ้นมา
นะคะ ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะนี่แหละค่ะคือการมาอัปเดตดูเขาเรียกว่าการเติบโตและความยั่งยืนของผู้ที่เขามีอาชีพในการปลูกหน้าวัวตัดดอกมาที่นี่ในช่วงฟาร์มไกด์เจ้าของสวนเขาก็มีเทคนิคไปฝากคนรักหน้าวัวต้องติดตามในช่วงฟาร์มไกด์และจะให้ทราบว่าเจ้าของสวนมีอะไรเป็นของฝากทิ้งท้ายกันค่ะ